ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง
สวัสดีครับ Autt Siwat นะครับอัศศิวัฒน์นะครับ Autt Siwat
ช่องอะไรครับช่องอะไร โอเคโอเค
สวัสดีวันพุธครับขอบคุณสำหรับการลอกการบ้านขอบคุณสำหรับเงินที่ให้ยืมครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับไป
ไป
ไป
จบ
ลุยเลย
ไป
คลิปครับจบคลิป
อันนี้
เอ้ยรอรอรอ
จบคลิปเลย
ครับโอ้สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง
ต้องสแปมโตโร่สแปมโตโร่
อันนี้อยู่เกมนี่นะครับ The Mimic ใน Roblox
กดแล้วเหรอ
ต้องสแปม
นะครับ
กดแล้วเหรอ
โตโร่ครับต้องสแปมโตโร่
เอา
Autt Siwat ไม่ต้องดูครับ
เปิดแล้วเหรอ
อันนี้นะครับ
เก็บเงินครับ
ใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับ
ห้าวิห้าวิเอ้ย
อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับ
สามวิค่อยเข้า
เออ
ค่อยเข้าวิสุดท้ายเข้าวิสุดท้าย
ไปเข้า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 
เข้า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 
เขาเลยเขาเลย เนี่ย
จะเป็นไงไปดูกันเลยครับ
ลืมนะครับเก็บเงิน branding branding branding
ไอโอ
โอ้ chapter ที่1
อันบนตรงกลางอ่ะอันบนตรงกลางอ่ะ
เอาไอ้สัตว์กูเอ้ยเรียบร้อยเปลี่ยนแล้ว
ชิป วิ่งนะครับวิ่ง
เออนั่นแหละ
อ้าว มันหาย
แล้วแต่มึงอ่ะมึงทำเองแล้วกัน
กดไลค์ด้วยนะครับแม่งกว่า
นี่เกม content
จะเข้าห้องได้นะครับ
flashing <laughs> flashing
กว่าจะเข้าห้องได้ทุกคนช่วยกดไลค์ด้วย
เอ้ยน่ากลัวนี่ครับมีต้นอะไรก็ไม่รู้ครับแดงๆลาเวนเดอร์แน่ๆเลย
นี่ครับ นี่ต้นดอกสีชมพูด้วยนะครับ นี่
กูดอกชมพู
ดอกสีชมพูน่าจะเป็นดาวเรือง
น่ากลัว
เป็นมาทุกคนครับแบบ
ผิดแต่วะ
ดาวเรืองครับดาวเรืองใช่ต้นดาวเรือง
ดาวเรืองนะครับ
เรา
ไป
ขอคลิปนี้ขอแบบเล่นแบบสุภาพอะฮะพูดสุภาพ
โอเคครับ
กายตัวอะไรเกาะขามึง
ได้ครับ ไม่ได้ครับไอ้สัตว์
โอ้โห The door is locked ครับ
อะไรอะไร
อย่าลืมนะครับคลิปนี้เล่นพูดสุภาพ
มีคนเคาะประตูมีคนเคาะประตู
ไอ้บอสคลิปนี้เล่น
The door
เราเอง
สุภาพนะ
เอ้ยเรา
เราเอง
เอ้ยตรงนี้ตัดออกนะ
I should look for
ตรงนี้ตัดออกนะเอ้ย
ไม่ตัดไม่ตัด
เล่นแบบปกติเลยแบบที่เราเล่นแบบปกติอะ
มา
ไม่เอาเล่นแบบ full gameplay full gameplay full
another way
แบบตาม
gameplay
อยู่ไหนกันนะเฮ้ย
นี่นะครับมานี่มานี่
ไปไหนดีวะ
พวกเราเล่น
มานี่
เล่นตามที่พวกเราเล่นประจำเลยตามที่พวกเราเล่นประจำเลย
นำดิไปดินำดิ
ไม่เอา
กลัวมากเลยอะ
นี่ โอ้โห มีประตูลับว่ะ
ใช่
ตูรับทะลุ
โรงเรียนนี่
เปิดดิสัตว์
มิติ
นี่มันโรงเรียนหรืออะไรวะเนี่ย
ประตูผีเสื้อ จำไหมประตูผีเสื้อ
ไม่ใช่
นี่มันโรงเรียนหรืออะไร
นู้นแต่นู้น
เอ้ยกูไม่อยากอยู่หลังเลย
ตรงนี้ไม่
นี่ครับ เปิดประตู
ไอ้อาร์มข้างหลังอะไรอาร์ม
นี่ เอ้า
อ้าวไออาร์ม
ล็อกอีกแล้ว
See my back door
อาร์มอ้าวอาร์มพูดคำหยาบแล้วอ่ะ
นี่
ไปประตูหลัง
อาร์ม
คนจะใช้ประตูข้างหลัง
เดี๋ยวเป็นเซนเซอร์เดี๋ยวเป็นเซนเซอร์
ไปประตูหลัง
อาร์มตบปากเลยนะอาร์มพูดคำหยาบ
เดี๋ยว
เร็ว
สแปมโดโดไปเซนเซอร์ด้วยนะครับ
กลัว กลัว
เฮ้ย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 
กลัว
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเปิดประตูนี้ได้เปิดประตู
อุ้ย
มีรอยเท้ามีรอยเท้าสีแดง
นี้ได้
อุ้ย
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
มีเท้าหมา มี
ตามรอยเท้าไปตามรอยเท้าไป
โอ้แล้วกูมีกรีด
ไหนไม่เห็นน่ากลัวเลยไม่เห็นน่ากลัว
ไอ้ดีป่ะด้านหลังด้านหลัง
เฮ้ย ไหนวะ
เฮ้ยกูเหมือนดูแบบ
บอกว่า
อาร์ม
พอแบบบี้อ๋อเดินตามไป
อาร์มร้องผีอ่ะ
กูมาคนเดียวแล้วเนี่ย
กูมันต้องมีแน่ๆ
เอ้ยใคร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เลยอะ
นำอ่ะ
ขอจะ
อิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
ใครนำอ่ะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเร็ว
ประสิทธิคุณแสงแก้วทั้งเจ็ดชั้น
นี่ปุ๊
ปิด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 
มาล้อมรอบหอตัวละอนิจจัง
at the gym
เอ้ยใครอ่ะ
นี่นี่
ไปแล้วไปเจอกัน
เอ้ยใคร ยังไม่มาวะ
มันมาหมดแล้วอาม
เขาไปกันหมดแล้วไปอยู่นู่นหมดแล้ว
เฮ้ย มีต้นไม้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
มานี่ดิมานี่
เฮ้ย
มานี่
มีสนามบาสด้วย
ไม่เห็นน่ากลัวเลยเออว่าวะ
มานี่
เลี้ยว
ดู
เร็ว
มาห
นี่นะ
เดี๋ยวโชว์ step อาร์มอาร์มมานี่อาร์มมานี่
้องสตรีมเมอร์ห้องสตรีมเมอร์
เดี๋ยวโชว์ step โคบี้ไบอัน
ไอ้
ทางนี้
กันอะ
เดี๋ยว
เดินนำบอสบอสนำ
โดดไม่ได้
เดินถอยหลังบอสสเต็ปเรา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
เฮ้ยยังใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตายอ่ะหยอกเออ
เดินตามรองเท้าไป
นำดีอัด
นี่นี่
อัดเป็นหัวหน้าอัดตรงนั้น
เกมนี้
คุณช่อง MSGB Master Gamer Boss ครับ
ไม่ต้องตาม ไปทำไม่ต้องตาม เท้าไม่ต้องตามเท้าไปนู้นเลยไปนู้นเลยไปเอากุญแจ เอากุญแจ
Found the key I should
เฮ้ย มีถุงขยะด้วยไอ้อาร์มมียุงด้วยเหมือนที่โรงเรียนเลย
เรามีกุญแจแล้ว เรามีกุญแจแล้ว
เอ้ย
มีกุญแจเรามีกุญแจ
ห้องกูด้วยว่ะห้องกูด้วยว่ะเหมือนห้องกูได้เลย
มีกุญแจ
อันนี้
เรามีกุญแจทุก
เฮ้ยเราเจอเพื่อน
อันนี้มีรูปอะไรก็
คนตามมาตามมาตามมาเรามีกุญแจเรามีกุญแจ
เอ้ยเอ้ย
ไม่รู้
ไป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 
มีโอ้ย
เฮ้ย
ก็มีกุญแจ
คอมอย่างใหม่เลย
ไม่ได้ว่ะ
คอม ไปเถอะ
นี่
เดี๋ยวเราทำเอง
ไปเปิดประตู
ไปเร็วน่ากลัว
เราไปเปิดประตู
ไปไป
เร็ว
ด้านหน้าเปล่าไปเปิดประตูด้านหน้าเปล่า
ไปตามโอมไป
นี่ทางนี้ทางนี้เจอกุญแจแล้ว
ไม่เป็นทางนู้นเจออะไรอะ
เดินกลับไปที่เดิมอ่ะ
ลาควิน
กุญแจไงเจอกุญแจ
เราคิดว่า
ลาควินต้าอะควาติก อ่านถูกหรือเปล่า
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราติดบั๊กเฮ้ยเราติดบั๊กเฮ้ย
ไม่โดดน้ำไม่ได้อ่ะ อัดอัดอัดเราด้วยอัด
ทางนี้บอสบอสไปผิดทาง
กดชิปดิจะได้วิ่งเร็ว
อัดจะทิ้งกู
กดชิปดิ
เอาหายไปไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
ดูแล้วแต่ เช็ค
ปิดประตูอัดหน้า
stamina กันหน่อย
เออ
พวกงูเดินผิด
ใช้ให้มันคุ้ม
ไออาร์เอ้ยอะไรข้างหลังอะบอสอะไรข้างหลังอะ
ทาง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยบอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เอ้ยเอ้ย
ย เฮ้ย
เออ
ไอ้กายไอ้กายไอ้กายมึงเข้าไปดิกายกายมึงเข้าไปดิ
โอ้ยมีจริงอ่ะ
เพื่อนผมไม่กลัวอะไรเลยนะครับ
มีเอ้ย
เออ
กูจะแกล้ง
เอา <laughs> ไปไป
ปิดเลยปิด
มีจริงอ่ะกาย
มานี่มานี่มานี่
คือกูจะแกล้งโอมไง
มานี่มานี่
โอมอะไรไอโอมเดินนำ
อ้าวติด
ไปไหนครับเนี่ย
แล้วโอ้
มันติดอ่ะ
ไม่ใช่ไอสัตว์กลับที่เดิมครับกลับที่เดิมครับไม่ใช่ครับคุณ
อ้าวพูดเพราะๆพูดเพราะๆครับพูดเพราะ
ขอโทษครับขอโทษคุณอัดครับกลับที่เดิมครับ
ๆอ๋อครับอ๋อครับ
ช่ อง Autt Siwat ช่องสุภาพใช่ไหมฮะ
นะครับต้องสุภาพมาก
ครับ
เดี๋ยว
ช่องสุภาพหน้าตาไม่สุภาพ
เดี๋ยวเงินเหลืองเดี๋ยวเงินเหลืองใช่ไหมครับ
ถึงคุณจะพูดสุภาพทำนิสัยสุภาพแต่หน้าตาไม่สุภาพแบบนี้
นี่ปะเปิดอันนี้ปะ บอส
ไม่ได้
เฮ้ย
ผมก็ไม่
ไม่ได้
ทุกคนครับกลับมา
เอา
ไม่ได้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 
ไปตรงนู้น น่าจะ
ไปเล่นก่อน
ประตูเนี้ย
ข้างหน้าไปข้างหน้า
เอ่อ
ประตูเนี้ยประตูเนี้ย
เอ้ยตรงนี้ห้องรับชัวร์
ประตูเนี้ย
ไม่
ห้องรับชัวร์
ห้องนี้ห้องนี้
เปิดไม่ได้อ่ะเปิดไม่
แก๊กแก๊ก
ห้องนี้
ได้อ่ะกดชิปซ้ายไม่ได้
ห้องนี้ห้องนี้ประตูหน้าโรงเรียนอ่ะประตูหน้าโรงเรียนอ่ะ
หรือเปล่า ได้เปล่า
เปิดไปเจอผี
ไอโอมเปิดได้ป่ะ
ไม่ได้
ได้ไม่ได้
เอ้ยแล้วมันให้กุญแจเอ้ยมันให้กุญแจมางัดงัดด้านล่างนี่เปล่า
ฮะ อัดหายอ๋
นี่นี่
อเปิดประตูข้างหน้ากูจำได้แล้ว
กำลังวิ่งไปดัง
อัดอยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่มาเปิดตรงนี้
เจอะ
ได้หรือเปล่า
โอ้ดานี่กุจะไหนเดซื้อ
ได้ประตูนี้แหละประตูนี้แหละ
ได้ได้นี่ก็แย่
เอ้ยอย่าทิ้งกูไว้ด้านหลังดิ
ไปก็แย่ละ
อันนี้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 
เอออันนี้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
บอสเปิดละ นี่เห็นไหม
ไปดิบอส
เออ
นี่
แล้วก็เปิดออกมานอกโรงเรียน
กูได้ยินเสียงผีเลยเมื่อกี้
โอ้โห
เอากุญแจกันดิ
บรรยากาศ
เอาโคดิ้งนะ
ปุ๊บอร่อยละ
คุณนอนเล่นเลยสัตว์
นี่ขอ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยผมเพิ่ง
น้ำโค้กขวดหนึ่ง
ไอ้กายอะ
โคดิ้งโคดิ้งคูดิ้ง
มาละ
ไอโอมหาย
ตอนเนี้ยในทั้งหมดอะไอ้กายยังไม่ได้เล่น Dead Silence ไอ้กายมันไม่กล้า
ไออาร์มอาร์มอาร์ม
ใช่กายคนเดียว
เล่นแล้วไอ้ควาย
อาร์มเล่นแล้วเหรอ
กายคนเดียวใช่กายคนเดียวเลย
เฮ้ย กู
เล่น
นี่ปีนต้นไม้
เจอผีคอยาวแน่ๆเลย
ปะ
ใช่ต้องเจอชัวร์
มานี่มานี่มานี่ หรือเปล่า
มัน ผีคอยาวที่ไหนบอสผีตัวยาว
มันคอยาวไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ไปไหน
มันบอกว่า
มีอะไรให้อ่านด้วย
She like to mimic
เฮ้ย
them
เอ้ยแล้วห้องน้ำก็จะมีอะไรเคาะเว้ย
be
ใน
แปลว่าอะไรอ่ะ
เชื่อกูข้างๆ
ห้องน้ำมาแล้วในห้องน้ำกูปิดประตู
เอ้ย Don't let yourself be deceived turn back
ออก ดิออกออก
ปิดปิดปิด
now before it too late เอ้ย
ปิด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  ไปด้านหลัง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 
ที่ไม่มีเสียงร้องไห้อยู่ข้างใน
นี่มาห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่อยากกลัวเสียง
มีกุชชี่ด้วยหยิบไปได้ไหมเนี่ย
กระเป๋ากุชชี่
โรงเรียนนี้อย่างรวยอ่ะ
ไหน
กระเป๋าไหน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้โหการที่เหตุการณ์ไหนได้ซื้อ
เฮ้ย ไปละไปละ
เอาเอ้ยสิวัตนำว่ะ
ไออัดเดินนำไออัดเดินนำกูเดินหลัง
แถวนี้มีผีแถวนี้มีผีจำได้
เดี๋ยวกูปิดประตูก่อน
เฮ้ย
ขวาร้ายซ้ายดีงั้นไป
ข้างหลัง
ไอชูด
ขวา
อ้าว
พุทธ
มันต้องไปฝั่งดีไม่ใช่เหรอ
มีผีตรงนี้มีผีตรงนี้มีผี
พออารมณ์
เฮ้ยนี่มีกุญแจมีกุญแจ
กูจำได้ตรงนี้มี
เฮ้ยเอากุญแจไปเปิดห้องนั้น
ไอ้กาย
ตาย
ไอ้กายมึงอย่าทำกูหลอนดิ
เฮ้ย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 ผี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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
ผีผี ผี
ออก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 
ที่ซ้ายมืออะ
ออก
มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
มีผีมีผี
เฮ้ย
มีผี
ออก ออกออก
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ซาวมันหลอนอ่ะเอ้ย ไปหมดแล้วหมดแล้ว ผีไปแล้ว
ภารกิจบั๊ก
เอาหายไปไหนกันหมด
เอา
กูโดนผีฆ่าไอ้สัตว์
อ่ะ
ผีไปแล้วผีไปแล้ว
กูโดนผีฆ่า
เฮ้ย
กูโดนผีฆ่า
กูเกือบตาย
โอ้ย
มึงก็ปิดประตูแกล้งกูนะ
มาเร็วมาเร็วมาห้องซ้ายมาห้องซ้าย
มึงก็ปิดประตูแกล้งกูนะกูขนลุกเต็มตัวเลย
กูโดนผีฆ่า
ชอบเสียงไอ้บอสใช่ป่ะเอ้ยใครอย่าดันกูดิชอบเสียงไอ้บอสใช่ป่ะ
กูโดนผีฆ่า ไอ้บอสนี่
นี่เป็นห้องดนตรีเนี่ย
ขำจนไม่มีแรงหนีอะเว้ย
เป็นห้องดนตรี
มีทางลง
มีเปียโน
มีทางลง
เขาเขียนว่าอะไรเขาบอกว่า
กูไม่ลงละ
ไม่ได้
ลาลาลา
กูไม่ลงแล้วกูไม่ลงแล้ว
เอ้ย
กูไม่ลงแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเปิดได้ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูบอกเลยเจอ
มาที่มึงมาเร็วดิ
กูอยู่ด้านหลังก่อน
ไม่รู้อ่านว่าอะไรแต่ที่รู้ลงมาแล้ว
เอาเข้าไม่ได้เหรอ เฮ้ยเข้ามาแล้วคนเดียวด้วย
ไปโหลดแมปเร็ว
ไอ้ไม่มีประตูอ่านหน้ากูคิดว่าผีไล่ตามหลัง
นี่ไง
เฮ้ย
กูก็เลยกลัวเลย
อุ้ยตกใจ
มาละ
ไป
มาแล้ว
ตาย
ฟินิกแมน
เฮ้ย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 มา
หน้ามีผีจำได้ข้างหน้ามีผี
เหรอ
มีผีทุกตรงไง
กูไม่เอาแล้ว
ทุกคนวิ่งเลยวิ่งทุกคนวิ่งทุกคนวิ่งวิ่ง
ไกล อย่าเว้ย
เพราะกูเก็บ stamina ไว้ดีกว่า
เอ
โอ้โอ้
อไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย
เดินนำเลยเดินนำ
เห็นเลย
ไอ้บอลร้องเพลงใจดิ
เดินโคตรช้า
โอมนำโอมน
บอลร้องเพลงใจดิ
มัน
ก็
เอออะไรแดงวะ
ประตูเอ้ย
คน
ร้อง
เป็น
มีเสียงคนร้อง
ไอ้บอสร้องไห้ทำไม
ข้างหลัง ถอยถอยทุกคนถอยทุกคนถอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ว่า แค่ไหนก็พาไป
อืม วิ่งไปเลย
ไอ้อ้อนกูอะไร
ไม่ร้องไห้หรอก
save stamina หน่อยไอ้สัตว์
เออ
ำมันขยับอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วหายไปแล้วคามุยแล้วคามุยแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งรีบเข้ารีบเข้า
เกินกว่าหัวใจ
ไม่อยู่แล้ว
กูไม่เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
คนลุก
คนลุกไม่กลัวเหรอ
กูไม่กล้าเดินน่ะกูกลัวแม่งมันแพร่ตรงประตูอะ
ฮะ
ไม่รู้ไปแล้วที่รู้อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
โอ้โห
ไอ้หน้า
ฉากนี้
ออกเกม
เทา
ฉากนี้อีกแล
เข้าเองเดี๋ยวเข้าเอง้
ว
เราใจ
เออแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
เขาวงกตไอ้สัตว์เขาวงกตต่อไปเขาวงกตกูจำได้
ไอตัวเดินเท้าใช่ไหมวะ
เออตัวที่เร็วๆอ่ะ
เพลงเพราะด้วยเราอ่ะ
มันชื่อไอตัวตอกเท้า
ตัวที่เดินเร็วๆไล่กัดกรีดอ่ะเกือบได้
ตัวตอกเท้า
ไอ้กูต้องให้กัดมาเล่นไอตัวผีเมื่อกี้ว่ะ
ไอตัว
เฮ้ยเปิดประตูไว้เปิดประตู
โอ้โห
ต้องเล่นโหมด hardcore ถึงจะน่าถึงจะสนุก
เธอมันก็กด hardcore วะ
ไนแมร์ไนแมร์หรือแบบ เรียกว่าอะไรนะ adult
กลัวผี
หนังสือ
อะนะ
ที่โอมชอบอ่าน
หนังสือ adult หนังสือ adult
หนังสือเด็กใช่ไหม
3 ทุ่มแล้วเหรอ
ไปดี
เออหนังสือชาย
มันไม่ใช่เวลา
เอ่
อัดคลิปบินแน่อัดคลิป
อ
ต่อไป
บินแน่
ต่อไปอะไร
เออติดเหลืองแล้ว
กูกลัวแล้วกู
ม้า
ต่อไปอะไร
พูดตรงๆกูกลัวแล้วอ่ะกูไม่กล้าเดินแล้วอ่ะกูกลัวผี
สะพาน
บอส
ตอน
มากเลย
ไปเล่น Sweet Home กันไหมบอสหนีไปเล่น
นี้เหมือนมีร้านอะไรก็ไม่รู้
Sweet Home ไหมบอส
อุ้ย
โอ้โหแม่งเสียงเพลงหายงี้กูไม่ต้องมีแน่ๆเลย
อ๋ออันนี้แหละ อันนี้แหละ
มานี่มานี่
ไอ้ผีญี่ปุ่นอ่ะไอ้ผี ฮ่าฮ่าฮ่าร้องไห้ด้วยเอ้ยปิดประตูได้ไหมวะ
เสียงแมวไหมเหรอ
ใช่ใช่ใช่ จำได้
ปิดประตูได้ไหม
ไปไปเลยไป
กูบอกเลยว่ามึง
ไป
อุ้ย
มีกรีดอ่ะ
ผีไดโนเสาร์คอยาว
เฮ้ยตรงนี้มีผีบอกให้ได้แหละ
ไปไป
เฮ้ยมีแผนที่ด้วยโอม
แต่ เขาวงกตเขาวงกตทุกคนต้องจำไว้
มีแผนที่เขาให้ไปหาของ
อีกแล้ว
ถ่ายแป๊บ
ไอ้เขาวงกตบ้าๆอีกแล้ว
ถ่ายรูปดีค่ะถ่ายรูป
ไอโอมไอโอมถ่ายดิ
ไอ้เขาวงกตบ้าๆอีกแล้ว
อย่าลืมดิทริคลับของเราอ่ะเออเดี๋ยวเราส่งรูป
ไอโอมถ่าย
โอ้ยขนลุก
ไปให้ก่อนรอแป๊บ
เราต้องไปเอากุญแจก่อนเหรอ
เต็มตัวแล้วเนี่ยกูกลัวมากเลยตอนเนี้ย
เข้าไปปุ๊บ
เดี๋ยวส่งเออเออเกือบส่งผิดกลุ่มรอแป๊บ
อุ้ย
โอ้ย
ตกใจประตู
เฮ้ยเฮ้ยปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนจำก่อนจำก่อนจำก่อนปิดปิด
<laughs> โอ้ย หลอน
ใจ
ส่งรูปไปแล้ว
แกล้งกู
เอาแมปก่อน
ส่งรูปไปแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ไอ้สัตว์เอาแมปก่อน
รอบนี้รอบนี้กัด
ไอ้ ไอ้กัดมาแล้วไอ้กัดมาแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเราเจอทริคแล้ว
ไอโอมทักมา
ทิศขวาตลอด
อ๋อกูตกใจหมดเลยที่ไอ้กัดทักมา
คิดขวาที่อะไรต้องไปเอากุญแจก่อน
ไปไปไป ลุยเลย เฮ้ย
กุญแจทางตัน
ขวาตลอด
เอ้ยรอบนี้ไอ้กัด
กุญแจทางตัน
รอบนี้ชุดเกราะคนที่ใส่ชุดเกราะไม่อยู่เว้ยอัดไป
ผีผีตอกเท้า
แล้วมันใช่ชุดเกราะไหมในชุดเราเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ไก่ไอ้ไก่ ไอ้ไก่
คนที่ใส่ชุดเกราะไม่อยู่อ่ะเราต้องหาแล้วว่าใครชุดแข็งแกร่งสุด
เฮ้ย
เออเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้องไห้ร้องไห้
เฮ้ยอย่าแกล้งอย่าแกล้งกัน
มาก่อนออกมาก่อน
เฮ้ย
นะ
เฮ้ย
อย่าแกล้งกันนะ
โอ้กูไม่กล้าเดินแล้วอ่ะมันเป็นทางเนี้ยมันไม่ได้เป็นทางเดิม
เอาไปด้วยไปด้วย ไอโอมไปหาคีย์เร็ว
กูกลัว
ไอโอมไปหาแมป
ที่เราดูมาเราต้องเดินคลิกขวาตลอด
ทุกคนทุกคน
นี่
ทุกคน
คันกูอ่านที่ลง YouTube อยู่
ทุกคนหันหน้ามา
เฮ้ย
ทุกคนหันหน้ามาหากูไซโยนาระ
ไปเอ้ยไอบอสไอบอสไปไหน
เฮ้ย
เอออย่าปีน
กูก่อน
เออบอสเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอ
มาหากู
บอสเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เฮ้ยไปรับไอ้บอสก่อนไปรับไอ้บอสก่อน
เฮ้ย
บอสบอสนี่บอสบอส
อุ้ย
เอ้าไม่เห็นมีผีเลย
ตกใจหมดเลย
อย่าทิ้งกู
เอ้า มึงเดินไปทางนี้ตอนไหนวะไม่เห็นอะ
เฮ้ยมาแล้ว
วิ่งไปดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ผีมาแล้วมันส่งเสียง
วิ่งหน้าผี
ผีมันอยู่ทางโน้นผีมันอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงเดินนำกูหน่อยกูกลัว
มันมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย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 ไอ้ไก่กูยืนบล็อกมึง
ปิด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 ไว้ปิดไว้
โอ้ย
บอสไอ้บอสไอ้บอสใจกล้าวอ่ะ
ไปแล้วเฮียกลับไปแล้ว
เอา
ไอ้บอสไม่ว่าจะสูงแค่ไหน
เฮ้ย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 
อ่า ไปไกลมาแล้ว
กูบอกว่าเกมนี้ไม่มีวันจบอะมึงเจอตรงเนี้ย
ตามกูมาตามกูมานะทุกคนตามกูมา
ไม่จะจบเพราะว่าแค่นี้
ไม่เอาแล้วผีมันไม่ไล่เลยเหรอ
บอสไปทางซ้ายแล้วไอ้บอสไปไหน
เฮ้ยมากับกูเร็วเฮ้ย
ไอ้อามไอ้อาม
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อะไร
ถึงนะ
อะไร
ผีอยู่ไหน
เช็คดิ
เฮ้ยอย่า กู
เฮ้ยร้อนว่ะ
กลัวมาก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มึงเดินน
อ่า
มัน
มาแล้วจริงอ่ะ
มันเมื่อกี้เราเจอต่อตาต่อตาเลย
ไหนวะ ไหนวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ำเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ
เฮ้ย ขนลุกอะ
อย่าดันกูอย่าดันกู
เฮ้ยใครก็ได้เดินนำกูหน่อยกูกลัว
ขนลุกเลย
กูก็กลัว
ทุกคนออกก่อนออกก่อนตามกูมาตามกูมาไปจำแมปก่อน
ไอ้อัด มึงเป็นสตรีมเมอร์นะอัด
นี่ครับ นะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่แบบอยากพบประจบเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะประสบการณ์หลอนๆก็มาเล่นเกมนี้ได้นะครับ
เดไซเลนอ่ะ
เฮ้ยทุกคนตามกูมาก่อนไปดูแมปก่อนทุกคนจำแมปได้ไหมเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
มาเอ้ยจำได้จำได้ดีจำได้ดี
ผีอยู่ไหน
เราส่งเราส่งมาในแชทแล้ว
จำได้ว่าเลี้ยวขวาทั้งหมดอะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
ใจเย็นนะ
เฮ้ย กายไม่แกล้งด
ไอ้อย่าหลอกกู
เอี อ
เออเออ
เออกูได้ยินเสียงเท้า
เสียงกูแอบ
เลี้ยวไปเอาคีย์เร็ว
ไปแอบด้วยสัตว์
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลยทุกคนเลี้ยวซ้ายไปพร้อมกัน
ทุกคนวิ่งไปเลี้ยวซ้ายทุกคนวิ่งไปเลี้ยวซ้ายหนึ่งสองสามไปไป ซ้ายซ้ายอัดซ้าย
อ่า
เอาตัน
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยสาย
แล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แล้วเจอแล้ว
หาทางออก
เอา
ออกไปออกไปจะกลับไปทางเดิมก่อน
เฮ้ย
กลับไปทางเดิมก่อน
แล้วมันเก็บยังไงอะ เราไม่ได้
เจอแล้วกูได้แล้วได้คีย์แล้ว
ซ้ายยัง
กดคลิกกดคลิก
อ่ะ
เจอเร็วมาอีกแล้ว
ได้ละ
ทุกคนกลับไปทางเดิมกลับไปทางเดิม
<laughs> เร็วมาโดนใครแทงอะ
โอ้มึงอ่ะกลับไปทางเดิม
หนึ่ง ทุกคนอยู่ไหนกันหนึ่ง
นี่นะครับ ไป
เฮ้ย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 มา
มาแล้ว
อ่าด้านหลังด้านหน้า
เอ้า แล้วมันเดิน
กูตายกูตายกูตายคนเดียวด้วย
เฮ้ยอาจจะไปทางนั้น อาจจะไปทางนั้น
กูตาย
ไปเอ้ยตัน
กลับมาวิ่งกลับมาลูกเร็วทุกคนวิ่งกลับมาผีหนีไปแล้วเร็ว
ไปไปดิวิ่ง
ผีกลัวเหรอวะ
นี่ ทางไหนแล้ว
เฮ้ยเอาหายไปไหนอ่ะอ๋อ
ทางนี้ทางนี้
วิ่งกลับมา
นี่ทางนี้ถูกแล้วทางนี้ถูกแล้ว
โอ้ยหลอน
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่
ตัน
กูตามพวกมันมาเนี่ย เฮ้ยไกลมาแล้ว ไปเก็บ stamina
เตมิน่าไว้
มึงอย่าหยุดอย่างนี้ดิอัด
ข้างหน้าตัน
โอ้ยตัน
ตัน
<laughs> มาตั้งไกลสุดท้ายตัน
ผีดักในสัตว์
บอกเลยแม่งออกมาทางขวาไอ้เหี้ย
อัดอัดอัดอย่าเพิ่ง
เฮ้ยอัด
ผีมา ผี
อย่าวิ่งดิ
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมา ผีมาแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ไหนว่า
เฮ้ย เอ้าเดินกลับแล้ว
มันเราออกไม่ได้นั่นน่ะวิ่งตรงไปทุกคนวิ่งตรงไปตาม เห็นรูทางซ้ายปะอัด มา
มาแล้วใคร
ของขาวเลย
เฮ้ยทางตัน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 
ใครจะตาย ไปเล่ามันมาดีกว่า
ไม่เอา
อย่าอย่าไอ้อัดอย่า
ไอ้อัดมันทางตันอัดมาทางตัน
ไปไหนแล้วอ่ะ อุตส่าห์จะล่อมาซะหน่อย
ซ้ายขวาขวา
มันทางตันอีก
แล้วผีมันไม่ยอมมาไล่อ่ะ
ไปก่อนเถอะกูไม่ได้
เฮ้ยมาแล้วเสียงเขา
มาเร็ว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 
มาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งไปดิวิ่งดิ
มาแล้วเหรอ
เอ้ยทุกคนเราต้องกลับทางเดิมก่อน
เฮ้ย
มาเร็ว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 
ผีไปไหนแล้วอ่ะ
ตึกอยู่ตึกตึก
อยู่ทางด้านขวา
มาแล้วทางขวาอัดทางขวาอัดทางขวาอัด
เฮ้ย
อ่า
ขวา
<laughs> นี่ครับเพื่อเพื่อนเลยนะครับ เฮ้ย